ขอท้าว่าหมอแค้นนะ แอวดีอยู่ไหมล่ะหมอแค้นน่ะ
ชาวแคนน้อยที่ทำขึ้นว่าประเพณีสร้างสุข พี่ว่าประเพณีสร้างสุขเพราะว่า ทุกครอบครัว เริ่มจากเราประกาศว่าเราทำงานบุญบั้งไฟเนี่ย เขาก็จะประมาณทุกครอบครัวนี่ก็จะส่งตัวแทนออกมาว่าจะมาร่วมกิจกรรมอะไรอย่างเขาจะประกวดการฟ้อนรำหรือการทำขบวนบั้งไฟโบราณแต่ละคุ้มเขาจะดีไซน์แบบว่าบั้งไฟโบราณเขาจะเป็นแบบไหน
ค่ะ อืม
คณะฟ้อนเขาจะออกมายังไง
ค่ะ
เนี่ยเหตุผลในการไปทำประชาคมเนี่ยในการลดการเลิกเหล้าบุญบั้งไฟเนี่ยเราน่าจะเป็นเหตุผลอะไร
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ปราชญ์ชาวบ้านก็จะบอกว่าตำนานของบุญบั้งไฟนี่เป็นยังไง
อืม
สุดท้ายหลังจากที่เราได้เสร็จเราก็มาหา concept กันนะคะ concept บางอย่างอย่างเป็นคุ้มปลอดเหล้านี่เราได้จาก ของกลุ่มคณะกรรมการของหมู่บ้านนะคะ
ค่ะ
คุ้มปลอดเหล้าแล้วก็บั้งไฟโบราณก็จะได้จากกลุ่มนี้นะคะแล้วก็เอาจากกลุ่มนี้เรามาประชุมกลุ่มใหญ่เลยทีนี้นะคะเพราะว่า ในแต่ละคุ้มรู้แล้วล่ะแล้วก็เรียกประชุมประชาคมใหญ่ของหมู่บ้านนะคะทั้งสองหมู่นะคะแคนน้อยหมู่หนึ่งหมู่สองก็ประชาคมกันพอประชาคมกันก็ เราก็เล่าให้ฟังว่า เราจะทำเรื่องของบุญบั้งไฟลดเหล้านะ แรกๆชาวบ้านก็โอ้ตกใจมันได้เหรอแล้วเยาวชนจะทำยังไงคนนั้นคนนี้คนที่เคยดื่มเหล้าทำยังไง
เป็นไงล่ะไม่ได้ร่วมแบบว่าหมายถึงว่า นอนอยู่ที่บ้านแล้วไม่ได้มาร่วมกิจกรรมพอทุกคนไม่เมาก็มีสติแล้วพอมาทำอะไรปุ๊บมันก็อย่างนี้แหละก็เห็นประโยชน์ก็คือมีกิจกรรมร่วมกันเยอะขึ้นค่ะ
แล้วเป็นประเพณีบั้งไฟที่ดั้งเดิมมาก ย้อนไปมากๆเลย
เหมือนบ้านเราเมื่อ30 ปีที่แล้ว
แต่วันนี้นะครับไม่กินเหล้าก็ เต็มที่นะครับแม่บ้านพ่อบ้าน ว่าไม่ถือสายาเสพติดไม่กินเหล้าก็เดินได้ครับ
เราทำกฐินปลอดเหล้า นั่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมแล้ว ต่อมาเราก็ทำเป็นผ้าป่าปลอดเหล้านะครับนี่ก็ยอดเยี่ยมที่สุดแต่ที่สุดยอดของความยอดเยี่ยมนั้นก็คือการทำบุญประเพณีบุญบั้งไฟปลอดเหล้า ซึ่งตรงนี้ว่าสุดยอดจริงๆนะครับ